วันนี้ก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีวัน สงกรานต์ทำบุญตักบาตรนะครับที่บลูม ฉะเชิงเทราของเรา เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าพิธีนะครับขั้นตอนวันนี้ แล้วก็มีท่านสวกำพลเลิศเกียรติดำรงค์นะครับท่านสมาชิกวุฒิสภา ท่านปราวดีเนื่องจำนงนะครับภริยาท่านสว พร้อมทั้งพี่น้องประชาชนหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามตำบลบางลิเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับ เยี่ยม คุณปราวดีเนื่องจำนงครับจุดเทียนน้ำมนต์ นะฮะ แล้วก็ประเคนเป็นสิริมงคลครับเดี๋ยวเราจะได้พบปะพรมน้ำพุทธมนต์ที่บูมกันด้วย วันปีใหม่ของไทย สืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ สิบสาม เมษายนแต่เราจัดวันที่เก้านะครับเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่บูม ฉะเชิงเทราของเราครับ โอ้ นี่ข้างนอกก็พี่น้องประชาชนก็เริ่มทยอยกันมาแล้ว
อ่า
กำหนดการก็คือเดี๋ยวทำบุญเสร็จก็จะมี รับประทานอาหารเช้าร่วมกันเสร็จแล้วก็จะแจกของ
คือเดี๋ยวจะแจกของกับผู้สูงอายุ
ครับผู้สูงอายุ
โดยท่านสว
สามหมู่นะครับโอ้โห
เราเราต้องเน้นทุกคนแจกเลยใครมาเราเราไม่ต้องมันเน้นตามหมู่ใครมาแจกหมดผู้สูงอายุ
เหรอฮะ ครับ ครับได้ครับผม
เนี่ยเรา
เอ้าท่านประโยชน์มาแล้วนี่นะ โอ้โห
พี่ชาลีเอาประโยชน์แทนกำนันชีพไปเลย
ได้ ครับ
ตรวจเห็นทุกตาเสียงฟังตรวจ ใช่พอดีมีตัวเล็กเขา จำได้ จำได้
ยังไงกินผมไม่ได้ เพราะ พอพอเขาจะเป็นการออกพื้นที่แล้ว ก็เรื่อง